เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงของเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะยังคงพาคุณผู้ฟังไปกันที่ตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะไปกันที่อ้อยพันปลาค่ะวันนี้จะพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มนะคะคุณถาปกรณ์โสนมิตรเจ้าของอ้อยฟาร์มปลาอยู่กับคุณผู้ฟังทางบ้านแล้วสวัสดีค่ะคุณถาปกรณ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ คุณถาปกรณ์เมื่อวานพูดคุยถึงเรื่องของเทคนิคการเลี้ยงปลาเทวดานะคะแล้วก็มีการทิ้งท้ายถึงเรื่องของปลาแรดแล้วก็ปลากรายด้วยวันนี้สอบถามเพิ่มเติมค่ะว่าณปัจจุบันนี้ที่ฟาร์มของเรามีการเลี้ยงพันธุ์ปลาเหล่านี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผมปลาทั้งสองตัวนี้นะครับ ทางฟาร์มเป็นฟาร์มอนุบาลพันธุ์ปลานะครับ ที่เอาไว้สำหรับผู้ประกอบการนะครับ เอาไปเลี้ยงต่อเป็นปลาเศรษฐกิจ คือเป็นปลาเนื้อต่อไปนะครับ
ค่ะ
เรา ส่งทั้ง บ่อที่เป็นเกษตรกรโดยตรงนะครับ แล้วก็เป็นส่งทางด้านฟาร์มที่นำพันธุ์ปลาไปขายต่อด้วยครับ
ปัจจุบันปลาแรดเป็นยังไงบ้างณปัจจุบันที่เราเลี้ยงอยู่กระแสการตอบรับหรือแม้กระทั่งทางเราขยายพันธุ์เติบโตมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ก็สำหรับปลาแรดนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าตลาดไปได้ดีนะครับ มีความต้องการสูง เพราะว่าปลาแรดเนี่ยเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงกัน แล้วก็มีราคาปลาเนื้อนะครับ ค่อนข้างดี
ค่ะเทคนิคการเลี้ยงปลาแรดค่ะที่ฟาร์มของเราใช้เทคนิคยังไงบ้างและที่ผ่านมาอะไรบ้างที่เป็นปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะค่ะ
เทคนิคสำหรับฟาร์มของเรานะครับ ก็คือ จะเน้นไข่ปลาที่เราซื้อขายกันประจำนะครับ เพราะว่าจะได้ปลาไข่ปลาที่มีคุณภาพดีนะครับ เลี้ยงง่ายอนุบาลง่ายโตไว ใช่ครับผม แล้วก็บ่ออนุบาลของเราเนี่ยค่อนข้างเหมาะสม
ค่ะ
สำหรับการเพาะพันธุ์ปลา
ช่วงของการเลี้ยงอะค่ะคุณถาปกรณ์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะที่จะทำให้ปลาแรดของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างดี
เริ่มจากการเตรียมอ่างอนุบาลนะครับ ตอนที่เรานำไข่ปลาเข้าฟาร์ม เราต้องเตรียมอ่างซีเมนต์เพื่อเป็นอ่างอนุบาลก่อน นะครับ ที่เราจะลงบ่ออนุบาลซึ่งเป็นบ่อดินอีกทีนึง นะฮะ อ่างต่อหนึ่งอ่างเนี่ย ไซส์ประมาณ 3 คูณ 3 เมตรเนี่ยจะใส่ไข่ได้ประมาณ 10-15 รังนะครับ แล้วก็ พออนุบาลได้ระยะเวลา 7-10 วันเนี่ยเราก็จะนำปลาชุดเนี้ยลงบ่อดินอีกทีหนึ่งบ่อดินเนี่ยเราสามารถใส่ได้ถึง 25-30 ลังต่อ1บ่อนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการเพาะเลี้ยงปลานะครับก็คือเหยื่อที่จะมาอนุบาลลูกปลานะครับคือลูกลายแดงนะครับผมสิ่งนี้ขาดไม่ได้ว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นอาหารอย่างเดียวที่เลี้ยงแล้วได้ผลมากที่สุดเลยนะครับตรงนี้จะขาดไม่ได้เลย
ค่ะ
ครับผม
อืม
อุปสรรคในการเลี้ยงเนี่ยก็คือตรงนี้เลยครับเพราะว่าเวลาหน้าฝนนะครับ เวลาหน้าฝนเนี่ย จะทำให้ลูกลายแดงเนี่ยหายากเพราะว่าลูกลายแดงจะไม่ค่อยเกิดลูกลายแดงจะไม่ค่อยเกิดพอลูกลายแดงไม่ค่อยเกิดหรือหายากเนี่ยถ้าเหยื่อไม่พอก็ทำให้ปลาเราเสียหายได้ครับ
อืม นี่ก็คือสำคัญที่สุดเหมือนกันนะคะเรื่องของอาหาร
ใช่ครับสำคัญมากครับตรงนี้
ค่ะอาหารของปลาเนี่ยสำคัญที่สุดถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นมากๆมีโรคของปลาที่เป็นโรคที่น่ากลัวสำหรับปลาแรดไหมคะ
มีครับปลาแรดเนี่ยเป็นปลาที่ไว เขาเรียกว่าไวน้ำนะครับคือการปรับเปลี่ยนน้ำ ที่เป็นกรดหรือด่างเกินเนี่ยครับปลาเขาจะมีแผล ตามตัวแล้วก็จะเปื่อยตาย
อ๋อ ค่ะ
ครับผมหรือ ช่วงฤดูฝนนะครับช่วงที่ฝนลงหนักๆเนี่ยโรคเขาก็จะมีโรคมากับฝนนะครับเพราะว่าน้ำมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับตัวเขาก็จะมีแผลมีอะไรก็ทำให้ป่วยตายได้เหมือนกันครับผม
นี่คือสิ่งที่ต้องระวังเลยนะคะในส่วนของการเลี้ยงปลาแรดนะคะปลาแรดจริงๆแล้วใช้เวลาเลี้ยงนานไหมคะกว่าจะสามารถออกจำหน่ายได้
จากไข่นะครับระยะเวลาจากไข่จนถึงไซส์ที่ทางฟาร์มจำหน่ายเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนนะครับ
2 เดือนครึ่ง
ก็จะเริ่มออกจำหน่ายได้ใช่ครับผม
ค่ะ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนเนี่ยสามารถออกจำหน่ายได้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะราคาล่ะคะณปัจจุบันนี้ตลาดของปลาแรดเป็นยังไงบ้าง
ไซส์ที่ทางฟาร์มส่งลูกค้านะครับส่วนใหญ่จะเป็นไซส์เหรียญ5ถึงเหรียญ10ความยาวลำตัวก็จะอยู่ประมาณ 1.8 นิ้วถึง2 นิ้วนะครับ ราคาขายส่งจะอยู่ที่ 2.50 บาทนะครับ
นี่คือราคาส่ง
ราคาปลีกที่ขายหน้าฟาร์มนะครับจะอยู่ประมาณ3 บาทถึง 3.50 บาท นะครับ
ค่ะ
แล้วแต่จำนวนครับผม
นี่คือปลาแรดนะคะที่ทางอ้อยฟาร์มปลานครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเลี้ยงอยู่ณปัจจุบันนี้ตอนนี้คุณผู้ฟังทางบ้านก็สามารถที่จะไปเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันได้ใช่ไหมคะในส่วนของปลาชนิดนี้
ครับผมได้ครับ
ค่ะก็สามารถที่จะติดต่อไปได้เลยนะคะอีกหนึ่งปลาคือปลากรายวิธีการเลี้ยงเป็นยังไงบ้างคะแตกต่างกับปลาแรดหรือไม่อย่างไรไหมคะ
คือวิธีการอนุบาลเนี่ยคล้ายกันมากครับเราถึงทำสองตัวนี้ด้วยกันได้นะครับข้อแตกต่างอย่างเดียวเลยก็คือว่าพอเราอนุบาลในอ่างระยะเวลาการอนุบาลลูกปลากายเนี่ยบนอ่างจะนานกว่าแล้วก็เวลาได้ไซส์แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เอาลงบ่อดิน
ค่ะ
นะครับเราจะเอาลงกระชังแทน เพราะว่าปลากายเนี่ยเป็นปลาที่เวลาเราถ้าเอาลงบ่อดินเนี่ยเราลากเนี่ยเวลาเราลากปลาขึ้นมาขายเนี่ย ลากค่อนข้างยากเพราะว่าปลากายเป็นปลาที่นอนแบกระดินนะครับเวลาเราลากปลาเนี่ยทางฟาร์มเราเลยแก้ปัญหาตรงที่ว่าเมื่อก่อนจริงๆอ่ะเราก็ลงบ่อดินนะครับเหมือนปลาแรดเลย แต่ว่าเกิดปัญหาตรงนี้ต้องลากหลายรอบมากกว่าจะหมดบ่อเราเลยแก้ปัญหาตรงที่ว่า เราเอาไปใส่กระชังแทน
ค่ะ
ใส่กระชังแทน มันจะ ได้ผลค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่า เราไม่ต้องลากแล้วก็เขากินได้ค่อนข้างทั่วถึงเพราะว่าในกระชังปลาเนี่ยเราเลี้ยงบริเวณจำกัดครับเขาจะกินทั่วถึงกว่าครับ
ค่ะจำนวนวันจำนวนเดือนที่เลี้ยงอะค่ะเหมือนกันไหมคะกับทางปลาแรด
อ๋อ จะนานกว่านิดนึงครับ
ค่ะ
ถ้าปลาแรดเนี่ยจะ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนใช่ไหมครับแต่ปลากายเนี่ยทางฟาร์มเนี่ยจะขายอยู่ที่ไซส์มาตรฐานของทางฟาร์มเนี่ยจะอยู่ที่4
ค่ะ
นิ้วซึ่ง4 นิ้วเนี่ยจะต้องใช้เวลาเลี้ยงประมาณนะครับประมาณ3 เดือน ถึง3 เดือนครึ่ง นะครับถึงจะได้ไซส์นี้ครับ
อืม ก็จะยาวนานกว่า ปลาแรดนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคของการเลี้ยงปลากายที่พบเจอมาและอยากจะแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านมีอะไรบ้างไหมคะ
ก็ปัญหาหลักปัญหาเดียวกันเลยครับคือเรื่องอาหารปลานะครับเหยื่อปลาเนี่ยที่เรียกว่าลูกลายแดงนะครับเป็นปัญหาเดียวกันเลยและเพราะว่าปลากายเนี่ยลูกปลาแรดก็ตามเนี่ย เขาเหมือนเด็กเล็กอะครับเขาจะขาดอาหารนานไม่ได้ พอขาดอาหารนานเนี่ย2 วัน 3 วันขึ้นไปเนี่ยปลาที่เราอนุบาลไว้ก็จะเกิดการเสียหายอันนี้คือปัญหาหลักเลยส่วนเรื่องโรคของปลาเนี่ยปลากายจะไม่ค่อยมีโรคเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
จะดูแลง่ายกว่าปลาแรด จะดูแลค่อนข้างง่ายกว่าครับ
ค่ะก็เทคนิคก็ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันบ้างแล้วก็จะมีข้อแตกต่างแล้วก็ปัญหาแตกต่างกันไปด้วยนะคะแต่ณปัจจุบันนี้ทางอ้อยฟาร์มปลาเองนะคะก็มีทั้งสองสายพันธุ์ที่คุณผู้ฟังทางบ้านจะเข้าไปเยี่ยมชมที่ฟาร์มขอคำแนะนำหรือจะเชื่อมต่อเชื่อมโยงถ่ายเทพ่อพันธุ์ปลาแม่พันธุ์ปลากันได้หรือแม้กระทั่งปลาชนิดต่างๆที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะทั้งสองเทปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ด้วยอยากทราบถึงเทคนิคการเลี้ยงปลาเทวดาอีกสักครั้งหนึ่งอะค่ะสำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านที่อาจจะพลาดบางช่วงบางตอนเมื่อวานนี้ไปเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงแรกเริ่มเลยค่ะเราทำยังไงบ้างกับปลาเทวดาค่ะกับการเลี้ยง
คือเริ่มต้นนะครับก็เริ่มต้นจากการเตรียมอ่างที่เราจะเพาะพันธุ์เลยนะครับเพราะทางฟาร์มเราใช้เป็นอ่างนะครับ ก็ต้องล้างให้สะอาด ต้องล้างให้สะอาดปราศจากเชื้อโรคถ้ามียาฆ่าเชื้อก็จะดีครับผม
อ๋อค่ะ
ใช่ครับรวมถึงวัสดุอุปกรณ์ที่เรา เตรียมเพาะพันธุ์ปลาด้วยนะครับก็ทำการฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยแล้วก็เราทำการฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยเนี่ยแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ลงไปในอ่างให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาคัด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ในอัตราส่วน1 ต่อ 1พ่อพันธุ์1ตัวแม่พันธุ์1ตัวนะครับใส่ลงไปในตะกร้าที่เราเตรียมไว้นะครับตะกร้าละ1คู่
ตะกร้าละหนึ่งคู่
หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหลังจากจับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถเลี้ยงอาหารให้เขาได้ปกติแต่อย่าเยอะเกินนะครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเยอะเกินเนี่ยเวลาเขากินอิ่มมากไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยไข่นะครับ
อืม
แนะนำให้ทางฟาร์มเนี่ยจะเลี้ยงแค่มื้อเดียวจะเช้าหรือเย็นก็ได้แต่ส่วนใหญ่ของทางฟาร์มเราเนี่ยจะเลี้ยงมื้อเย็นนะครับ
อืม ค่ะเป็นมื้อเย็นนะคะ
แล้วเราหลังจากนี้เนี่ยเราก็รอเขาไข่ครับ รอเขาไข่ก็ถ้าแบบเขาสมบูรณ์จริงๆเนี่ยประมาณ2 วัน 3 วันเนี่ยเขาก็จะเริ่มไข่แล้วครับ
ค่ะ
หลังจากที่เขาไข่แล้วเนี่ยเราก็เก็บวัสดุที่เราให้เขาไข่นะครับขึ้นมาอนุบาลนะครับแล้วเราก็สามารถ ใส่วัสดุที่ให้เขาไข่เนี่ยต่อลงไปได้เลยนะครับใส่แทนลงไปได้เลยเพื่อที่เขาจะสามารถไข่ต่อได้นะครับบางทีถ้าสมบูรณ์มากๆเนี่ยคู่เดิมเนี่ยสามารถ 2-3 วันก็สามารถไข่ได้อีกรอบหนึ่งแล้วครับ
โอ้2-3 วันต่อรอบในการที่เราจับเขามาเป็นคู่
ใช่ครับ
แล้วก็มีภาชนะรองไข่
ขึ้นอยู่กับครับผมขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยครับ
ค่ะเราดูยังไงบ้างคะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี้ยที่เราจะจับแยกออกมาเพื่อผสมพันธุ์กันเนี่ยลักษณะแบบไหนถึงเป็นความสมบูรณ์ที่สุดอะค่ะ
คือเราดูหนึ่งเลยคือเราดูเรื่องอายุนะครับ
ค่ะ
อายุปลาต้องได้นะครับ8
ค่ะ
เดือนขึ้นไป
8 เดือนค่ะ
ครับผมแล้วก็ความสมบูรณ์ของตัวปลาความสมบูรณ์ของตัวปลาคือขนาดปลานะครับต้องมีขนาดที่สมบูรณ์หลังหนา
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวเมียนะครับตัวเมียจะพิเศษกว่าตัวผู้นิดนึงคือเราจะดู ท้องเขานะครับว่า เขาจะมีแบบมีความเขาเรียกว่าปุยๆขึ้นมานิดนึงแสดงว่าอันนี้คือเขาพร้อมไข่ นะครับอันนี้คือการเทคนิคที่ทางฟาร์มใช้นะครับ
นี่คือวิธีการเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ปลาด้วยนะคะปลาเทวดาข้อควรระวังมีอะไรบ้างคะคุณถาปกรณ์
ข้อควรระวังของปลาเทวดาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิน้ำนะครับปลาเทวดาเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำที่เย็น
ค่ะ
เท่าไหร่พอน้ำเริ่มเย็นเข้าอากาศหนาวเนี่ยเราต้องปรับอุณหภูมิน้ำให้อุ่นขึ้นนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะเกิดโรคได้ง่าย นะครับในอุณหภูมิ
อืม
ที่เย็นๆนะครับ
ค่ะ
ระวังเรื่องอุณหภูมิน้ำอย่างเดียวครับระหว่างเพาะพันธุ์นะ
ค่ะ
ใช่ครับเรื่องโรคในปลาเทวดาเนี่ยสำหรับตัวเพาะพันธุ์แม่พันธุ์แล้วอ่ะไม่ค่อยมีครับผม
เรื่องของอุณหภูมิน้ำเป็นหลักเลยต้องให้สมดุลให้พอดีที่สุดนะคะคุณถาปกรณ์อยากจะแนะนำอะไรกับมือใหม่บ้างทั้งในส่วนของการเลี้ยงปลาแรดปลากรายแล้วก็ปลาเทวดาค่ะ ถ้าเกิดว่าจะทำในลักษณะแบบที่อ้อยฟาร์มปลาของเราอะค่ะ
ก็อยากจะแนะนำนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการทำเนี่ยคือวิธีการทำเนี่ยเราสามารถเรียนรู้กันได้นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือว่า ตลาดเราทำมาเนี่ยเราจะหนึ่งคือเราจะขายใคร
ค่ะ
สอง ใกล้ๆเราเนี่ย มีแหล่งซื้อขายปลาชนิดที่เราทำไหม นะครับ สาม นะครับก็ค่อยมาศึกษา ถ้าเรามีตลาดแล้วเนี่ยเราค่อยมาศึกษา วิธีการเพาะพันธุ์ แล้วก็เทคนิคการเพาะพันธุ์ได้นะครับเพราะว่าไข่หรือการอนุบาลลูกปลาเนี่ย อันนี้เราสามารถเรียนรู้ได้ที่สำคัญที่สุดเลยคือตลาด
ตลาด
ว่าเราจะไปขายใครใช่ครับจะยกเคสตัวอย่าง ซึ่งเคยมีโทรมาปรึกษานะครับ
ค่ะ
ว่าเขาชอบมากเลยปลาชนิดนี้ปลาเทวดา
เทวดาค่ะ
ก็เลยอยากจะแบบเพาะพันธุ์แล้วก็ทำเป็นอาชีพนะครับ ผมก็เลย ถามเขาไปว่า แถวนั้นเนี่ยเขาอยู่แถวไหน แล้วก็แถวนั้นเนี่ยมีตลาดไหมที่จะสมมติว่าเราทำออกมาได้แล้วได้ผลผลิตแล้วเราสามารถนำไปขายได้ที่ไม่ไกลเกินไปนะครับปัญหาหลักๆเลยคือเขาไม่มีตลาดแล้วก็ในจังหวัดที่เขาอยู่เนี่ยไม่มีตลาดขายส่งหรือที่รับซื้อพันธุ์ปลาสวยงามตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งนอกจากตลาดเนี่ยคือว่าเหยื่อ
อ๋อ
ที่จะเอามาอนุบาลลูกปลาเนี่ยในจังหวัดเราในบริเวณที่เราอยู่อาศัยเนี่ยเราสามารถหาได้ไหมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนอกจากตลาดที่เราจะต้องศึกษาก่อนเลยว่าเหยื่อที่จะมาอนุบาลลูกปลาเนี่ยเราสามารถหาได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญสองข้อที่อยากจะฝากไว้นะครับ
ค่ะ อันดับแรกก็คือตลาดเลี้ยงแล้วต้องรู้ด้วยว่า
ใช่ครับผม
ขายใครขายที่ไหน
ใช่
ใช่
ใช่ครับผมอันดับสองก็คือเหยื่อ
เราต้องขายได้ด้วย ค่ะ
ใช่ครับเหยื่อที่จะมาอนุบาลลูกปลาครับผม
ค่ะเหยื่อที่ต้องมาอนุบาลลูกปลาอันนี้สำคัญที่สุดนะคะนี่คือสิ่งที่คุณถาปกรณ์ฝากไว้สำหรับผู้ที่สนใจจะก้าวเข้ามาสู่วงการของปลาเทวดานะคะรวมไปถึงปลาแรดปลากรายที่ทางฟาร์มเลี้ยงไว้ด้วยสุดท้ายค่ะคุณถาปกรณ์อยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างในฐานะเกษตรกรที่ได้มุ่งมั่นทำงานที่เรารักจริงๆกับการเลี้ยงปลาแล้วก็ส่งมอบปลาดีๆให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็รักในสายพันธุ์ปลาทั้ง3ชนิดนี้ค่ะ
ก็อยากจะฝากสำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามหรือเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพก็ดีนะครับ ก็ขอให้มีความศึกษาให้รู้จริงๆว่าปลาเนี้ยเลี้ยง ยังไงนะครับเขากินอะไรเพื่อที่เวลาเราทำแล้วเนี่ยเราจะได้ประสบผลสำเร็จนะครับ
ค่ะต้องศึกษาอย่างลึกซึ้งเลยนะคะต้องชัดเจนที่สำคัญที่สุดก็คือมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆด้วยในส่วนของอ้อยฟาร์มปลานะคะคุณผู้ฟังอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะคุณผู้ฟังทางบ้านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันไปได้นะคะเป็นเกษตรกรผู้ที่มีประสบการณ์อย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะพันธุ์ปลานะคะวันนี้พูดคุยกับคุณถาปกรณ์โสนมิตรค่ะเจ้าของฟาร์มนะคะให้เกียรติกับรายการพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบ่งปันเทคนิคเคล็ดลับในการทำฟาร์มปลาตลอดจนประสบการณ์ต่างๆที่จะนำมาแลกเปลี่ยนกับคุณผู้ฟังทางบ้านวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณถาปกรณ์ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ้อยพันปลานะคะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะคุณผู้ฟังคะสำหรับทุกท่านที่สนใจจะเข้าไปเยี่ยมชมขอคำปรึกษาขอคำแนะนำติดต่อได้ที่ 085-811-1310 085-811-1310 หรือที่หน้าแฟนเพจ Facebook ค่ะ ค้นหาคำว่าอ้อยพันปลานะคะหน้าแฟนเพจ Facebook อ้อยพันปลาค่ะ